อ๋อปลา อ๋อโปดโทปลาครับปลาในปลาในครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องครับ สวัสดีเช้าวันจันทร์ครับ ตอนนี้ผมพาพี่น้องมารอเบิ่งบรรยากาศตลาดนัด เช้าวันจันทร์อำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนมครับ ก็เดี๋ยวไปรอเบิ่งบรรยากาศนำกันครับพี่น้องครับ ผมมาหอดสายในจังหน่อยมื้อนี้ ออกมาจากตลาดนัดไทยลาวท่าอุเทนครับ ก็เลยแวะออกมาทางนี้นำครับสายๆหน่อยๆสิบโมงสิบโมงเช้าครับตอนนี้ แมงละงำ แมงละงำแมงละงำครับพี่น้องครับ
เนียวจ้าเนียวจ้า
เขาเอิ้นแมงหยังก่อนครับแมงเหนียว
ไม่เหนียวจ้ะ
อ๋อแมงเหนียว อืม
อันนี้ร้อยหนึ่งจ้ะพี่อันนี้ห้าสิบบาท
บ้านเฮาเอิ้นแมงละงำเพิ่นเอิ้นแมงเหนียวเด้อครับ
เอาเป็นโลไหม
มีร้อยหนึ่งกับห้าสิบบาท
เอาเป็นโล
อ่ะเดี๋ยวเราเบิ่งของขายนำกันครับ บั้งข้าวหลามโอ้แมงแคงแมงแคงครับพี่น้อง นี่แมงแคงกับอีหยังบุนี่ เขียดแห้ง อ๋อบั้งข้าวหลามใหญ่ ไอ้ท่อนซ้ำนี่จักบาทเนี่ย
เก้าบาทเลย
สามบาท
สามบาทห้าสิบ
ขอเดี๋ยวผมเบิ่งเงินก่อนมีเงินบ่เนาะ
เป็นแพ็คกับแพ็คห้าสิบ อิ่มท้อง
ครับชื่อบั้งข้าวหลามใหญ่นะอย่างเงี้ยครับบั้งข้าวหลามยักษ์ อำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนมแม่เราขายอยู่ตลาดไทยเล่าอำเภอธาตุพนมนะครับจังหวัดนครพนม
แพ็คเท่าไหร่อันนี้ สามสิบห้าสิบ เออตัวนี้ละห้าสิบเนาะ อืม
แม่นครับโอ้ห้าสิบ
ห้าสิบ
ซื้อห้าสิบได้หลายเลยครับ
อืม สี่อัน
<laughs>
อันนี้กว่างานทาส
ครับ
งานทาสแพงกว่านี้ หาเบื้องเนี้ย
เดี๋ยวเรารอเข้าไปเบิ่งของกินนำกันครับพี่น้องครับผมมาจะสายเด้อมื้อนี้ครับ บ่ฮู้ว่าจะยังเหลือหยังให้ให้เบิ่งแหน่เนาะหรือมาเก็บห่านซอยแม่ค้าบ่มื้อนี้ มาสายจักหน่อยครับ ปกติแถวนี้จะเต็มเบิดแล้วครับ ปกติแถวนี้จะเต็มไปเบิดแล้วครับนี่เพิ่นเก็บเพิ่นเก็บของไปแน่แล้วครับ เป็นของเหลือบางๆ หนูไหว หนูไหวยังพอมีเด้อครับมื้อนี้ครับ หมูหวายเขียดอีโม
ขายนี่แหละนะ
เขียดโม่
เจ้าขายขาย
เขียดโม่โลละร้อยเศร้า
อืม
โลละร้อยยี่สิบครับเขียดโม่
กบติและได้ปั้นนุ่มหนาวนะมา
เพิ่นขายเล่ออกแล้วนะครับ ปลาเนื้ออ่อนปลานาง
ปลานางเลยได้ได
<laughs> ปลานาง
โล
โลละสามร้อยแปดสิบโอ้ปลาเนื้ออ่อนเนาะแม่เนาะ
สามร้อยกว่า
อืม
อันนี้ผัดเอามือผัดผู้บกกินกับผัดมีคนผัดสามคนกินผู้เดียว
โอ้ บ่มีผู้กินนำ
อุกอัก อุกอักที่ไหนเนาะ
อ๋อ เป็นเขียดไปขวดไปขุดเขียดอีโมครับ
อ้าแม่งด่ามัน ตัวเท่าไหร่น้อย
มาแต่ไส
คนเหม็นในทานกับใครเลยเนาะ
เพิ่นขายเท่าใดก่อนครับแมงดา โอ้เจ็ดตัวร้อย
เช่นมันเช่นมันเหม็นในทานกับใครเลยเนาะ
<laughs> แม่นครับ ถ้าถือตัวผู้ก็กินแห้งอยู่
อืม พักแม่นนะ
หันเบ็ด ครับ
มันเสี่ยงได้นี่
แม่นเอาไปเฮ็ดแจ่ว แต่ก็คันมันมีกินก็ไค โอ้ตลาดจนจะเก็บเบิดแล้วเด้อครับผมมาสายๆครับมื้อนี้ครับมาบ่ทันปานใด
เอาไปอยู่เวลาได้นี่
เบิดครับมื้อนี้มาบ่ทันครับ กลับมาจากท่าอุเทนก็ สิบโมงนะครับมาฮอดนี่ มันเข้ายากครับแถววัดเพิ่นจะมีงานเพิ่นจะจัดงานประจำปีเนาะครับเนาะ เพิ่นจะจัดงานประจำปีรถเข้ามาหันก็รถติดครับออกมายากพร้อม ปูนาปูนาทางนี้เป็นปูนาครับ เฮ็ดเป็นเหียบเป็นเหียบคือเก่า เหียบเจ้าบาทคือเก่าบ่ครับ
เก้าบาทเก้าบาท
เจ้าบาทคือเก่าเพิ่นขายจนจะเบิดแล้วโอ้ลมก็มา ลมก็แห้ง หนูนาก็มีครับหนูนาหนูพุก มีหนูนามีเท่า มาสายหลายครับมื้อนี้ครับเท่างามๆก็ยังมีอยู่สายๆก็ยังทันเด้อครับเท่าครับ มีเท่ามีเขียดอีโมครับแม่คุ เท่าเขียดโมยังพอมี สุดยอดอยู่ครับบรรยากาศการขายการขายทางนี้ครับ
เด้อห้าบาทห้าบาทเด้อ
เหลือห้าบาทที่นี่ <laughs> ผักมัด
ห้าบาทห้าบาท
ผักมัดใหญ่ๆครับห้าบาทห้าบาท
พักจ้า
อ่าเพิ่น
ห้าบาท
แม่ค้าสีฟ้าวเมื่อแล้วครับแม่ค้าเล่แล้ว
ห้าบาทห้าบาท
ห้าบาทห้าบาท
ช่วยคอยแน่ พวกเจ้าน่ะคือเบิดเฮาน่ะคือบ่เห็นเบิด
<laughs> โอ้ปลา ปลาตัดหัวแล้ว
ปลาซิวได้ถั่วเมื่อก้อยเลย
อืมปลาซิวตัดหัวมาก่อยเลยแมว ปลารสแม่ขายจังไดครับ
ร้อยหนึ่ง
ปลารสร้อยหนึ่ง ยังทันอยู่เด้อครับเด้อ ปลาซิวห้าสิบปลาซิวเด็ดเด็ดหัวให้แล้วเด้อครับ พร้อมเอาไปก่อย ไปก่อยไปอู ทางนี้น้องงัว น้องงัวปลาเสี่ยมครับปลาเนื้ออ่อน
สองโลสองได้ปะ
โอ้มาสายๆ <laughs> แม่ค้าเพิ่นชิมไปหาแล้ว หวานบ่หวานเบิ่งหน้าแม่ค้าก็ได้ หวานนั่นเห็นบ่ แม่ค้าเพิ่นว่าหวาน <laughs> แม่ค้ากินหวานหวานพุ่นนะครับ โลสี่สิบบาท โลสี่สิบบาทนะครับพี่น้องครับ มาสายๆก็ยังพอมีแนวกินอยู่ครับยังเหลืออยู่ ยังเหลือแนวกินแนวขายอยู่ ทางนี้ โลละเจ็ดสิบบาท เป็นปลา ปลาเพาะแม่นบ่ครับปลาเพาะ ปลาเพาะครับพี่น้องครับ โลละเจ็ดสิบบาท อ๋อมาก็มาสายครับพี่น้องครับ ปลาคอใหญ่ในถุง เขียด หน่อยเขียดข้าคำ อืม ถุงละห้าสิบสี่สิบก็ขายได้ครับพี่น้องครับ แม่ค้าก็ฮ้อนแดดจักหน่อย <laughs> แม่ค้าก็อยากฟ้าวเมือแล้วครับมาทางนี้เด้อครับยังพอทันอยู่ เขียดหน่อยครับเขียดหน่อยเขียดอีโมปูนาครับทางนี้ สุดยอดบรรยากาศการค้าการขายคือเก่าแล้วครับพี่น้องครับ มาสายๆก็ยังพอมีแนวให้กิน แต่ก็บ่หลายคือตอนเช้าๆนะครับเนาะเช้าๆนี่ของหลายแฮงครับ แม่ค้าเพิ่นขายเบิดเนี่ยเพิ่นเก็บของกลับกันหลายแล้วครับ ไข่มดแดงแมงแคงครับทางนี้ ไข่มดแดงไข่ตรงๆมาบ่ทันครับมื้อนี้สายจักหน่อยเพิ่นจนเก็บห่านสิเบิดละ ก็ครับไปเลาะเบิ่งบรรยากาศนำกันครับบรรยากาศ บรรยากาศพ่อค้าแม่ค้าเก็บห่าน คักแหน่
บ่ได้พอแล้วเด้บัดนี้คนเด็ดแล้วงานถาดคนเด้
งานบ่นัดนัดสุดท้ายบ่ครับตัวนี้โอ้
แม่นจ้าแล้ว
หลังแล้วงาน แล้วงานพระธาตุเด้อครับพี่น้องครับเพิ่นจังสิพ้อกัน นัดที่สิบเจ็ดพุ่นเพิ่นว่า
งานถาดจะบ่มาขายบ่บ่ได้มา
อ๋อเขียดอีโมไหม
บ่ได้มาเพิ่นบ่ให้มาดอก
เขียดก็ยังหลายอยู่เด้อครับพี่น้องครับ
อาบ่าวสัญญามาเราเบิ่งมาค้าขายเล่
มาเบิ่งช่วงเพิ่นเล่แม่นบ่
เขียนแต่เล่ เขาเจ้าเก็บมาบ่ได้ ปกติเต็มเพียบ คนก็หลายแต่ว่ามื้อนี้เอามาสายๆประมาณตอนนี้สี่โมงกว่าๆเด้นี่
สี่โมงกว่าแล้วครับ
สี่โมงกว่า เอาเขาเจ้ามาอย่างเห็นมีเรือเขามาอยู่เด้
ใช่ล่ะ
มาเรือ
มาเที่ยวมาเที่ยวงานแล้วมั้ง
มาเที่ยวงาน
เขาเจ้ามาเที่ยวงานครับพี่น้องพูดยังมีเรือเข้ามาอยู่นะครับ เรือข้ามฟากเรือพี่น้องมาแต่ทางฝั่งลาวครับ ในงานในถาดนี่มื้อนี้ ของหลายเลยครับมื้อนี้แต่ว่าวันพุธ วันพุธเพิ่นจึงจะเริ่มงานเนาะครับเนาะ แต่ว่าช่วงนี้ก็พ่อค้าแม่ค้าเพิ่นก็มาจับจอง
หายังไปกินเฮา
สถานที่นะ เดี๋ยวบ่ได้บังคลามใหญ่เด้
ได้ละครับ คือซื้ออันเดียว
ฮะ โอ้ อันบักใหญ่เลย
ไม่ต้องไหนบอกคนเนี่ย
<laughs> ช่องเจ็ดเลยช่อง
ฮะ เรือกับบอลเลยห้ย กินข้าวซื่อๆ
บ่ กินเก่าซื่อๆแซ่บเบิดตอนนี้เมื่อยหลายแล้ว
เบิร์ดกันย่างหิวนี่กินยังกระแสบครับผม
นั่น
บ่แม่นว่าได้ยินแนวอื่นว่าติ
<laughs> มื้อนี้ มาสายครับของก็เหลือน้อย
บ่ต้องไปสารวันขายข้ามแหลกไก่เด้นี่เสือเลย
จังใดล่ะ
บ่หลอกบ่ดำเด้อจ้าไปหอยพระ
นั่น
อืม
เอาไปห้อยพระ
เอาแม่
ใส่ห้อยพระ
เอาแม่เจ้า เอาใส่บ่คือ <laughs> ของฝั่งลาวเบิดของไทยยังๆอยู่เด้อครับพี่น้องครับเป็นอาหารทะเล อาหารทะเลกุ้งหอยปูปลาครับท่านครับ รอบนอกเป็นของมาจากพี่น้องทั้งฝั่งสปป.ลาวเฮาจะเบิดเนี่ยแล้วเด้อครับ อืมขายเล่แล้วเด้อครับมื้อนี้ เล่แล้วเล่แล้วอีแมว เป็นกล่องใหญ่ๆเห็นบ่ครับโลขายเป็นโลบ่ อืมโลเท่าใดแล้วแม่ตอน โอ้ลดราคา แม่เราเล่แล้วจ้ะครับของเล่มา ช่วงสายๆครับตลาดกำลังจะเก็บกำลังจะเลิกจะเป็นของเล่สินค้าเล่นะครับ เป็นของพี่น้องทั้งฝั่งลาวเนี่ยเพิ่นจะขายออกเพิ่นจะกลับเพิ่นจะกลับบ้านเพิ่นนะครับ มาสายของหน่อยแต่ว่าราคาถูกครับถ้ามาแต่เช้าของหลายราคาก็ยังจะแพงขึ้นมาแหน่จักหน่อย ไปเดี๋ยวผมพาเราเข้ามาในโดมครับ ปลาช่อน
ปลาช่อนจ้า
ปลาช่อนนาโลเท่าใดครับท่านนี่ครับ
โลร้อยห้าสิบจ้า
ร้อยห้าสิบ โลละร้อยห้าสิบบาทครับ ตัวงามๆครับ
งาง
สดๆพร้อม ทั้งงามทั้งสดครับ โลละร้อยห้าสิบ มาเข้ามาลองเบิ่งในโดมน้ำครับตรงนี้จะเป็นโดมเป็น อยู่โซนข้างในนะครับโซนหิมโขงเพิ่นเริ่มเก็บกันเบิดแล้วครับข้างนอก เดี๋ยวเขาเบิ่งโซนในกัน
งามบ่ขาวออกมา ลีเด้
เป็นได้ลั่งมาเลย <laughs> โอ้ลั่งอันหมาน้อยครับนะครับ ปูนาครับ ปูนาปูนาเหียบละเก้าบาท นี่เขียดอันนี้ครับพี่น้องนี่
เกียด เกียดเหลืองอ่ะแปดสิบบาท
เขียดเหลืองขายเป็นโลที่น่ะ <laughs> โลละแปดสิบป่ะครับ
โลละแปดสิบบาท
อ๋อ
ผักสลีกองละสามบาท
เดี๋ยวได้ครับมันเป็นมันเป็นตัวไล่ๆไหม
ตัวละลายเกียดเหลือง
เขียดเหลืองเพื่อนเขียดเหลืองครับนะ ตัวไล่ๆตัวเขียวๆเนาะ เขียวๆไล่ๆก็มีครับ
ละลาย
ของก็เหลือหน่อยแล้วครับพี่น้องครับ แต่ก็ยังพอมีให้ซื้ออยู่ครับทางในก็ถือว่ายังมีสินค้าอยู่ ตัวนี้เป็นปลาเนื้ออ่อนครับเป็นปลากด ปลากดปลาลด แมงซ่อนนางจักจั่นครับท่านนี้ครับ โอ้เสียงดนตรีเสียงเพลงหลายครับครับ ในในขามครับเม็ดมะขามฝาลัน ฝาลันฝาลัน นี่แต่เสียงดนตรีตึงๆอยู่บ้านนี้ เบาต้นกาไปทางใดเนาะบ้านนี้ มากันสองนะครับทีมงานมานี่ อีกสองเพิ่นบ่ได้มานำครับ วันนี้เขามากับเบาต้นกาเลาะ ป่าเลาะเบิ่งของเล กุ้งเต้น แต่มันเมื่อยแล้วมันบ่เต้นไรแม่แล้ววะ
เต้นมันนอนแหละ
<laughs> มันเมื่อยเต้นแล้ว <laughs> มันนอนแล้วแม่ เสียงเพลงตึงๆกับบ่เต้นเนาะแม่เนาะ ยังไดดอกกุ้ง
นอนรับ
กุ้งบ่ทำงานแม่เรา
กุ้งนอนหลับมันเมื่อยมันฮ้อนแดด
มันมาแต่เช้า
เพลงตึงๆอยู่กับบ่เต้น
กุ้งก็ไม่ค่าจักไผแล้วเมื่อยก็กัน
<laughs> กุ้ง
เงาไปแต่ละแค่นี้มันล่มมาอีกแล้วนี่ล่ม
ไปอยู่มันบ่ฮ้อนเนาะ
ล่มมาอีกแล้ว เบาเบาเบา
เบา
ฮะ
สามลูกยี่สิบ
สามลูกยี่สิบ
ขายสามลูกยี่สิบ
ยี่สิบลูกจักบาทวะ
ลูกละเจ็ด
แม่นบอก เจ็ดบาทเนาะ
ถือลูกละเจ็ดบาทครับเบาครับ
มันตอนนี้มันเป็นนางบ่อยบ่
เป็นนาง
เป็นนาง
มันเป็นนางแล้วถ้าเป็นนางนะโอเค
กินบ่เป็น
เป็น
เบาเบา
ใส่ไข่
ฮะ
เอาไปพัดใส่ไข่
พัดใส่ไข่
อ๋อเอาไปพัดใส่ไข่
เดี๋ยวจัด
ทอดจะได้ทอดใส่ผักใส่
อ๋อ บ่เคยกินครับ ของแปลกๆครับพี่น้องครับเบ้า บ้านเฮาบ่ค่อยอยากมีดอก เพราะว่าทางฝั่งเรามันยังยังมีหลายอยู่นะครับ
ลมอย่าง
ลมซาลมซา แต่แสบเด้อเอาแม่เจ้าอย่าว่าท่านใดยังกินนะ
รอทาน
ลูกชิ้นลูกชิ้นทอดปะ ลูกชิ้นปิ้ง สุดยอดคิดเก่าครับบรรยากาศ การขายการขาย จุดผ่อนปลนการค้าครับทางนี้ อำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนมครับ เพิ่นเขาคิวขึ้นมา ลงทะเบียน เพื่อที่จะข้ามมาเที่ยวนะครับพี่น้องวันนี้มัน งานเพิ่นบ่ทันเริ่มนะครับงานบ่ทันเริ่มแต่ว่าก็ นี่พี่น้องทั้งบ้านเฮานี่ล่ะฝั่งไทยเฮานะครับเพิ่นก็จับจองพื้นที่แบบ ไปขายของนะครับ ต้อนรับงานถาด ยังพอมีครับปูนา ปูนาผักถุงละเก้าบาท วันนี้ผมมาเห็นบ่เห็นบ่ค่อยเห็นบักไข่ด้วยครับบักไข่บ่ค่อยมีนะ ครับนี่ก็เป็นสีสันบรรยากาศการค้าการขายตลาดนัดไทยลาวตลาดนัดธาตุพนมครับอำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนม